อู้เรียบร้อยครับพี่น้องดูนะครับ
อยากยิง
พี่น้องครับสองตัว
ปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ว้าว
สวัสดีครับพบกันตอนเช้านะครับวันนี้ถือโอกาสได้รีวิวเจ้า เอส อาร์ สาม พอดีเลยนะครับพอดีว่าทางผู้จำหน่ายสปอนเซอร์นะครับได้ส่งตัวไกลมาเคลมวันนี้จะมา ยิงปลาให้ตั้มวังดูนะปะตามมาเลยดีกว่าครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวถือโอกาส test ไปในตัวด้วยนะครับพอดีตัวนี้ยังไม่ได้ test เป้านะครับ ติดชุดยิงปลามาด้วย เอาสายล่วงอีก เปลี่ยนเมื่อเช้า เป็น เอส อาร์ สาม นะครับใช้ลูกเหล็กก็ได้ลูกแก้วก็ได้ ไม่ผิดกฎหมายนะครับตัวนี้ เป็นชุดยิงที่ กำลังส่งด้วยยางนะครับไม่ผิดกฎหมาย แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าไปใช้ที่ในเขตชุมชนแล้วก็ การ ใช้เท้าเหยียบสไลด์ก็ได้เราต้องระวังนะครับ ยิงปลาไปทำตากแห้งให้ตั้มบังดู โอเค อยู่ไหม อ่าอยู่ครับ อู้อู้อู้ มา อุ้ย ดึงสายดีกว่าครับ ปลอดภัย สวายตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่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  นี่ครับพี่น้อง ได้แล้ว โอ้ย ลืมกล้องโทษที อ่ะได้แล้ว หนึ่งตัวนี่ครับ จะเอาไป ตากแห้งนะครับเอาไปตากแห้งให้ ตาบังดูไว้กิน ก็เข้าตรงหลังนะครับถือว่าเป้าก็โอเคอยู่ในระยะใกล้นะครับระยะไกลยังไม่ได้เล็งเดี๋ยวสัก อีกสักตัวนะครับเอาไว้ ให้ตาบังดูกิน เขากินของยาก หนึ่งตัว ใส่ตะกร้าก่อน เอ้ย อย่าดิ้นดิ สายพันธุ์นิดนึงนะครับ หมุนออกได้นะครับ จะเอาปลาออก ก็ไม่ได้ยิงทิ้งนะครับยิงเอาไว้ ทำกินนะครับ นี่เป็นปลาสวายตัวประมาณ ครึ่งโลได้ เอาไว้ก่อนตัวหนึ่ง อีกสักตัว ทีนี้จะเป็นระยะไกลขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ขาว กล้องมันไม่ตาม โอเคกล้องไม่ตาม โอเคตามแล้วนะครับ ใส่ลูกต้องระวังนิดนึงนะครับใส่ลูกใส่ลูกดอกเนี่ยต้องระวังมากๆแล้วอย่าลืมเปิดหน้าลอกนะครับถ้าไม่เปิดหน้าลอกปุ๊บเนี่ยอันตรายมากนะครับ เอาลูกใส่ก่อน ผมยังไม่ชำนาญ ถึงไม่มีคนอยู่แถวนี้นะครับ ปลดหน้าลอก ปึ๊บขึ้นสาย โอเคตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้เท้ายัน นะครับเพราะว่ามัน มันอันตราย สายก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะครับ เราไปดูกันต่อดีกว่า มันเงา ผมมองไม่เห็นตัวปลา มีอะไรล่อไหมหลัง
อันนี้ก็ยิงได้เลยครับ
ได้ มันมองไม่เห็นตัวมันแสงสะท้อน
กล้วย
เออกล้วยมาลูกก็ได้มาล่อนะ เดี๋ยวต้องเอากล้วยล่อครับผม ยืนข้างบนดีกว่า กล้วยล่ออ่ะ ทิ้ง นี่แถวนี้ใต้ใต้ใต้นั่นก็ได้
ตรงไหนครับ
เออแถวนั้นจะได้ไม่พัน
โอ
โอ้
้
ย
ย
ชิ้นเล็กๆดิชิ้นเล็กๆดิให้มันลอยน้ำ
เล็กๆลอยน้ำใช่ไหม
เออ
เออ
นู่นเหนือโฟมนู่น จะมองเห็น เออ โอ้มันจม
โอ้มันบัวลอยครับพี่จ๋า เดี๋ยว
มันแสงแสง
ถ้าเปลือกเปลือกมันเหรอมันจะลอยไหมเปลือกมันก็กินนะครับนี่นี่เปลือกครับนี่ อุ้ย
แสงสะท้อน
นี่
อ่ามาแล้ว
นำเลยครับ
ไม่รู้ไม่รู้
แสดงว่ายิงบ่อยครับ
ไม่ครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
อืม
ที่แรกมันก็ขึ้นมาเนี่ย จุบ จุบ
ลงมา
อืมมา มันหลอกกล้วยมันจุ๋มครับ อ้าว อู้เรียบร้อยครับพี่น้องดูนะครับอืม
อย่าสนุกกับการล่า ไม่ดี
อ๋อไม่ดีใช่ไหมครับ
นี่เราทำเพื่อเพื่อกิน
เดี๋ยวไปตากแห้งครับ
โอ้เดี๋ยวดราม่ามา อันนี้ทำไว้กินนะครับปลาที่เลี้ยงไว้ ติดครับ
ตัวใหญ่ไหมครับแฟน พอดี
อ๋อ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 
เอา แล้วมันเมื่อกี้เนี่ยผมว่ามันพันไอ้นี่ไม้หรือเปล่าครับ ดูนะครับ ตัวใหญ่แล้ว
อุ้ย สองตัว
สองตัวเลย
เออ
โอ้โห
เขาเรียกยิง
พี่น้องครับสองตัว
ปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ว้าว
เออ
ปลามันเยอะไงครับมันก็อาจจะอยู่ในในรัศมีเดียวกัน นี่ครับผม อีกนัดเดียวสองตัว นะครับปลามันขึ้นมากินกล้วย โอเคแล้วก็พอได้เอาไปตากแห้งนะครับตากแห้งให้ ตั้มลองดูมันผมถามแล้วว่ากินปลาได้ไหมกินได้ โอเคนี่ก็คือเป็น เอส อาร์ สาม นะครับ เอส อาร์ สาม สนใจก็ ทักทายเข้ามาข้อความไว้ผมให้เบอร์โทรไปนะครับมันบอกราคาในทาง YouTube ไม่ได้นะครับผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่เหมือนกัน เอส อาร์ สาม ได้ทั้งลูกเหล็กนะครับและลูกแก้ว แปดมิลขึ้นไปนะครับ แจ๋วเลยสายล่านะครับผมก็ชอบแบบนี้แหละ เอาไว้ทำกินนะครับอันนี้ไม่ได้ล่าเพื่อความสนุกสนานนะครับอันนี้ไว้ทำกินนะครับผม คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ผู้ใดมาเปิดฝาวะ